สวัสดีค่ะ Welcome to RITAKORN Channel นะคะ วันนี้นะคะเป็น vlog ที่พิเศษมาก ๆ เพราะว่าคุณกรณ์จะพาไปดูคอนโด ใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็เป็นห้องตัวอย่างที่เพิ่งจัดเสร็จเลยนะคะ แล้วก็ไปดูการทำงานของคุณกรณ์หนึ่งวันเนาะวันหนึ่งเนี่ยทำงานทำอะไรบ้าง กวินก็จะไปดูด้วยใช่ไหม เพราะว่ากวินใส่ชุดนักธุรกิจเหมือนคุณพ่อเลย ดูสกัดแต่งตัวเหมือนกันเลยคุณพ่อ
อ่ะกวินสร้างคอนโดกับพ่อก่อนเร็ว
อ่ะ
นี่เป็นตัวตึกครับ
โอ้โหหลายชั้นเลย
อันนี้เป็นเพนท์เฮาส์ครับสำหรับความพิเศษของอันนี้นะครับ ก็คือเป็นห้องตัวอย่างใหม่เพิ่งเสร็จเลยนะครับ เป็นแบบหนึ่งห้องนอนนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์แบบวัยรุ่นหรือสำหรับ
ค่ะ
investment นะครับ เรียกว่าเป็นแต่งแบบ minimal urban นะครับ เป็นยังไงต้องตามไปดูกันนะครับข้อข้อพิเศษก็คือโอ้ยกวินอยากไปดูใช่ไหมครับ
อยากไปดู อยากได้ไหม เย้กวินอยากซื้อกวินอยากไปดูด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> กวินอยากได้ไหมครับ
ฮะ กวินโตขึ้นกวินจะได้มีสินทรัพย์นะเป็นห้อง
โปรเจกต์นี้ผมซื้อไปแล้วห้องหนึ่งเพื่ออยากจะเก็บไว้ให้กวิน เพราะมันเป็น location ที่เรียกว่าหมดแล้วหมดเลยมันก็หาไม่ได้นะก็เป็น investment สำหรับเขาด้วยตอนโตนะเขาจะได้มี
ค่ะ โอ้
bachelor pad ของกวินนะครับ มันก็เป็นเหมือนทำเลทองนะ ที่ดีๆ มันก็เหมือนทองแหละพอมันหมดไปแล้วมันก็หมดไปเลย
ใช่
เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูกับโครงการชื่อ Tait Sathorn สิบสอง นะครับ จะเป็นยังไงตามกันมาเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Sales Gallery นะครับ โครงการจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ซอยสาทรสิบสองนะ อย่างที่รู้กันสาทรสิบสอง ก็เป็นซอยที่เรียกว่าถนนกว้างนะครับ เข้าออกได้หลายทางออกได้ทั้งสีลมออกได้สาทรเรียกว่าสะดวกมากๆเลย โครงการนี้พิเศษยังไงตามมาเลยครับ เป็นตึกที่ดีไซน์สวยมากนะฮะเรียกจะเรียกว่า Iconic Slope นะนี่เห็นจากข้างบนนะครับ ทั้งหมด สี่สิบ ชั้น สองร้อยสามสิบห้า ยูนิตนะครับ และที่พิเศษสุดๆคือ หก ชั้นบนเนี่ยพื้นที่ถึง สองพัน ตารางเป็น Facility ล้วนๆเลยนะครับ ตั้งแต่สระว่ายน้ำนะครับ Amphitheater นะครับ ห้องออกกำลังกาย มีสวน มีโยคะ pavilion ไม่เหมือนอยู่ในเมืองนะ เรียกว่าเหมือนอยู่ในรีสอร์ทส่วนตัวเลย แต่ละชั้นนี่จะเห็นว่าจะมี vertical garden ด้วยมีสวนต่างๆ มากมายนะครับ คือสาทรสิบสอง นะ เป็นหนึ่งในซอยที่กว้างที่สุดในถนนสาทรเลยนะครับ เข้าออกได้ทั้งสีลม เข้าออกได้ทั้งสาทรและ บี ที เอส ก็คือ บี ที เอส Saint Louis เดินจากตึกไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรเท่านั้น โครงการนี้อยู่ใน part เรียกว่า Raimon Land Collection นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สอง โครงการก็คือ Tait Sathorn สิบสอง โครงการ The Estelle สุขุมวิท ยี่สิบหก ปีนี้ต้องเรียกว่าเป็นปีทองกันแล้วกันนะ ขอบคุณท่านลูกค้าทุกคนนะครับ เพราะว่าในปีนี้เราสามารถปิดโครงการไปได้ถึง เจ็ด โครงการนะ เรียกว่าโซเอาหมดแล้ว ตอนนี้ใน Raimon Land Collection เราก็เลยเหลือแค่ สอง โครงการนี้ก็คือ Tait Sathorn สิบสอง และ Estelle สุขุมวิท ยี่สิบหก นะครับ ที่นี่พิเศษยังไง นอกจากจะเป็น Sales Gallery แล้วเป็นคอนเซปต์เรียกว่า Lifestyle Cafe นะ ไม่ต้องมาดูคอนโดอย่างเดียวสามารถมานั่ง relax ได้ด้วยก็อยากจะเชิญชวนกันมานะครับ ตอนนี้ตัว Sales Gallery อยู่ที่ซอยประมวลนะครับ ก็แวะกันมาได้เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์รวมถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยครับ ที่นี่จะมีห้องตัวอย่างทั้งหมด สอง แบบก็คือ สอง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องนอน จะพามาดูแค่ หนึ่ง ห้องนอนเพราะว่า สอง ห้องนอนเคยพาไปทัวร์กันแล้วนะ ส่วนใครที่ไม่ได้ดูก็ฝากไป rerun ดูกันได้นะครับ ใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ ชื่อ One Day with ซี อี โอ นะครับ ก็จะเห็นตัว สอง ห้องนอน อ่ะ วันนี้ตัว หนึ่ง ห้องนอนได้เห็นที่เรียกว่าจะที่แรกเลยก็แล้วกัน ตัวห้อง หนึ่ง ห้องนอนเนี่ยเป็น type พิเศษนะครับ หกสิบเจ็ด ตารางเมตรนะ พิเศษยังไงตามผมมาเลยครับ ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยประตูที่นี่เป็นไม้จริงนะทั้งทั้งทั้งดุ้นเลยนะฮะเนี่ยคือในเรื่องของความแข็งแรงเรื่องของการเสียงเนี่ยเรียกว่าดีมากๆนะครับภายนี้เรียกว่า หกสิบเจ็ด ตารางเป็น flexible space ตัวบริเวณห้องทานข้าวกับบริเวณห้องนั่งเล่น และอันนี้ที่เป็นไฮไลท์พิเศษก็คือตัวนี้ที่ผมบอกเรียกว่า flexible space ตัวนี้สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณนะ แต่อันนี้เราทำเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างอันนี้เราทำเป็นว่าเป็นห้อง work from home นะ เป็น home office เพราะเดี๋ยวนี้คือตั้งแต่มีโรคต่างๆนะ เราก็ต้องทำงานที่บ้านมากขึ้น ถ้าเจ้าของห้องเป็นคุณผู้หญิง อาจจะทำตรงนี้เป็นห้องเก็บกระเป๋า ห้องเก็บรองเท้าก็ได้นะครับ จะทำเป็นจิมก็ได้นะ สามารถติดจอตรงนี้ แล้วก็เอาจักรยานมาตั้งแล้ว treadmill มาตั้ง ซุกซนหน่อยๆทำเป็น red room แบบ มิสเตอร์ Grey ก็ได้นะครับ ปิดม่านได้นะครับ ครัวที่นี่จะเป็น High Gloss นะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็เครื่องไฟฟ้าตู้เย็นทั้งหมดนี้จะเป็นของ Smeg นะครับ นี่เราขายวัยรุ่นนะ เราขายไลฟ์สไตล์ เราขาย bachelor นะ จะไม่มีรอยนิ้วมือ จะไม่มีรอยน้ำนะ เพราะนั้นคือทั้งก๊อกในครัว ทั้งก๊อกในห้องน้ำก็จะเป็นดีไซน์ที่เท่มากๆนะครับ เบื่อไหมเวลาบางทีคนปิดตู้เสียงดังโป้งปังโป้งปังที่นี่จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะทั้งตู้ทั้งลิ้นชักทุกอย่างเป็นระบบ soft close นะ เรียกว่าเป็นลิ้นชักถ้าเป็นรถเบนซ์ก็คือรุ่น S Class นะครับนี่ ลิ้นชักก็เหมือนกันนะครับ จะไม่มีการปิดเสียงปึ้งปังเพราะทุกอย่างเป็นระบบ soft close ครับ โครงการเราทุกโครงการเราเป็นคนที่คิดละเอียดมากนะ หลายๆ คนก็ทราบกันว่าเราทำอาหารไทย อาหารไทยจะเป็นอาหารที่มีกลิ่นนิดนึงเนาะ เรื่องตัวดูดควันที่เนี่ยเนี่ยเราต่อท่อออกไปตรงระเบียงเลย เพราะฉะนั้นกลิ่นกะเพรากลิ่นแกงเขียวหวานกลิ่นพะแนงของคุณจะไม่วนเวียนอยู่ในห้อง มันจะออกไปนี่เลย กลิ่นกับข้าวของคุณทั้งหมดได้ถูกต่อท่อให้ออกจากระเบียงตรงนี้ กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในบ้านเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ และระเบียงอันนี้ก็สามารถใหญ่นั่งได้จริงออกมาชมวิวสาทรนะ ที่นี่เป็นวิวเมืองนะ มองไปสามารถเห็นคุ้งแม่น้ำสวยๆได้เลย ก็คือเป็นมุมพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากอยู่ในแอร์ตลอดเวลานะก็สามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เพราะตึกเราสูงนะชั้นสูงๆไม่มียุงแล้วนะครับ นั่งได้สบายอารมณ์มาจิบไวน์หรือว่ามานั่งอ่านหนังสือได้เลย กระจกที่นี่เรียกว่าเป็น double glaze นะครับ คืออะไรครับ กันทั้งเสียง กันทั้งแสงนะครับ คุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะ อันนี้มันเป็นการกรอง ยู วี ไปแล้วระดับหนึ่งนะ เพราะนั้นคืออยู่ตึกสูงไม่ต้องกลัวดำไม่ต้องกลัวผิวคล้ำไม่ต้องกลัวฝ้านะ ถึงแม้เราจะอยู่กลางเมืองก็ตามแต่เรื่องเสียงรบกวนเนี่ยกลางคืนเราจะเงียบสงบ คนที่รักสัตว์ต้องชอบนะครับ เพราะว่าตึกนี้ pet friendly สามารถเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงปลาได้นะครับ ไม่ผิดครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เรียกว่าหลาย ๆ คนน่าจะชอบนะครับ ห้องนอนก็เป็นห้องนอนที่ไซส์ใหญ่ใช้ได้จริงนะครับ มีทางเดินได้ใหญ่โตนะ ไม่เหมือนห้องนอนที่แบบว่าเราเดินแล้วเราต้องบีบตัวตะแคงตัวนะ ห้องนอนที่เป็น space ใหญ่สวยงามใช้ได้จริงนะครับ กระจกที่นี่เหมือนกันเป็นกระจก full height นะตั้งแต่พื้นถึงฝ้า สามารถนอนวิวชมเมืองได้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการระบายอากาศมีบานกระทุ้งสามารถเปิดเอาอากาศข้างนอกได้นะ เรียกว่าเราคิดละเอียดจริงๆอย่างที่บอกนะครับ ห้องน้ำที่นี่เนี่ย สวยงามมากไม่ได้อยู่สบายอย่างเดียว สามารถถ่ายลงโซเชียลมีเดียอวดเพื่อนไม่อายใครเลยเนี่ยครับ สามารถนอนในอ่างสวยๆนะนี่มีสภาพสวยงามมากนะครับ แล้วก็ห้องน้ำที่นี่เนี่ยเป็นกระจกพิเศษ เป็นกระจกเขาเรียกว่า soft close soft close ยังไงดูนะครับ เหมือนรถรถหรูๆใช่ไหมเวลาประตูเราไม่ต้องปิดแรงนะมันปิดแล้วมันดูดเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตู้เสื้อผ้าอยู่ในนี้ หยิบของง่ายสะดวกนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะกลัวเรื่องความชื้นไม่ต้องกลัวที่นี่มีตัว return air เพราะนั้นคือเรื่องของความชื้นมันดูดกลับออกไปหมดแล้วนะครับ เรียกว่าอย่างที่บอกเราคิดให้ละเอียดจริงๆนะครับ ก็จะมีส่วน wet area แยกเลยนะ ส่วนเอ่อ shower ส่วนอ่างนะครับ ส่วนล้างหน้านะครับ บางท่านอาจจะไม่ชอบอ่างอาบน้ำนะ ถามว่าไม่เอาได้ไหม ได้ครับ เพราะที่นี่เป็น flexible space เราตามใจลูกค้าครับ ถ้าคุณไม่อยากเอาอ่างนะครับ อ่างตรงนี้ก็จะหายไป ซิงค์ล้างมือจะมีอยู่ตรงนี้แทน แต่ว่าคุณได้อะไร คุณได้ double closet ได้ตู้เสื้อผ้าสองฝั่งเลยโถส้วมก็เหมือนกันหลาย ๆ ที่อาจไปดูว่าคุณนั่งแล้วคุณต้องขาติดแต่ที่นี่ เห็นไหมกว้างขวางมากเห็นไหมครับ ทุกอย่าง space design มาดีมาก เพราะนั้นคือเรียกว่าเป็นหนึ่งห้องนอนที่มีความ luxury จริง ๆ ครับ มี access พิเศษผ่านตรงนี้ก็คือว่าแขกสามารถเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยก็คือมาจากห้อง living room ไม่ต้องมาผ่านห้องนอนเราตามมาดูได้นะครับ แขกเข้ามาก็คือใช้ห้องน้ำตรงนี้มีซิงค์แยกเลยไม่ต้องไปใช้ปนกับของเรานะครับซักผ้ายังไงเครื่องซักผ้าไว้ที่ไหน เราคิดให้หมดเหมือนกันนี่ครับ เครื่องซักผ้าเครื่องปั่นผ้าสามารถ stack ข้างบนได้เลยคือ ทุกอย่างเก็บได้อย่างสวยงามละเอียดนะครับ พี่ตากล้องบอกเสียงดังนะขอหรี่เพลงไหนๆหรี่เพลงแล้วขออวดนิดนึงที่นี่เราเป็น super brand ใช่ไหมเราก็ต้อง cooperation กับ Luxury Brand ทั่วโลกนะครับ อย่างที่นี่เครื่องเสียง equipment ในตัวห้องโชว์ unit ทั้งหมดจะเป็นของ Bang Olufsen นะ ดูวิธีหรี่เสียงก็ไฮเทคนะครับ ผมใช้แค่มือลูบนะ เสียงก็เบาลงเลยนะ ของที่นี่ไฮเทคไหมล่ะครับ อ่าทีนี้ใครสนใจอยากจะมาดูราคาเป็นยังไง ราคาที่นี่น่ารักมากนะครับ จริงๆ เริ่มต้นที่ประมาณ สิบห้า ล้านกลางๆ เองนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่า Raimon Land Collection ตอนนี้เราเหลือแค่ สอง โครงการนั้นก็คือมีโครงการ Tait Sathorn สิบสอง อันนี้กับ Estelle สุขุมวิทยี่สิบหก ถ้าชอบอย่าชอบเฉยๆนะครับ ต้องรีบตัดสินใจนะครับ เพราะโครงการนี้ขายไปเยอะมากแล้วเหลืออีกเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ใครที่ชอบรีบตัดสินใจแวะเข้ามาดูเลยนะครับ ห้องตัวอย่างอย่างที่บอกเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์นะครับ มาจิบกาแฟในบรรยากาศสวยๆนะครับ ทานขนมอร่อยแล้วก็มาดูห้องตัวอย่างเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ทุกวันครับ ตอนนี้เป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะครับ เราก็อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของ Lifestyle Package นะ ใครที่ซื้อสนใจตอนนี้เราก็ส่งคุณไปเที่ยวด้วยนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนวิลล่าอมาริสาจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยพาไปทัวร์ที่ตอน อี พี ที่ สิบหก นะ เป็นวิลล่า Luxury Villa อยู่ที่ภูเก็ตนะ ตอนนี้ใครที่ซื้อที่โครงการนี้แล้วก็มีแพ็กเกจอันนี้ไปด้วย ส่วนรายละเอียดเป็นไงก็เข้าไปดูได้ตรงเบอร์กับรายละเอียดที่ผมขึ้นตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจรีบแวะเข้ามาดูนะครับ ของดีๆอยู่ไม่นานนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ กับ Property Tour วันนี้ที่พามาดูนะครับ และในอนาคตก็ยังมีอีกหลายโครงการที่ผมอยากจะพาไปดูนะครับ ใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์มากันได้นะครับ เราจะได้ทราบว่าท่านผู้ชมอยากดูอะไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ที่นี่มันเป็นทำเลทองจริงๆ เรียกว่า location แบบนี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ซื้อเพื่ออยู่อย่างเดียว ถ้าสำหรับใครที่ซื้อเพื่อเป็นการลงทุนเป็น investment ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะ ดีมากจนผมอดใจไม่ได้ ผมก็เก็บไว้อีกห้องหนึ่งเหมือนกันนะครับ จะเก็บไว้ให้กวินนะครับ ลองถามกวินซิว่ากวินชอบไหม หรือใครอยากมาเป็นเพื่อนบ้านกับกวินก็รีบมาดูที่นี่กันได้นะครับ ข้อข้อพิเศษ
โอเค โอ้โห โอ้โห เย่เย่สร้างตึกเสร็จแล้วดูนักวิศวกรคนต่อไป ดูซะก่อน ดูสิครับ ผมจะไปทำธุรกิจกับคุณพ่อแล้ว ฝาก เย่ฝากติดตาม พูดเลยกวินพูดเลย
พูดแล้วพูดแล้วพูดกับท่านผู้ชมแล้ว
พูดเลย พูดกับท่านผู้ชมหน่อย พูดกับท่านผู้ชมหน่อยครับ สั่นกระดิ่งกันเข้ามานะคะ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะครับ ใช่ใช่ครับ สั่นกระดิ่งนะครับ เย่แล้วก็กดไลค์ด้วยครับ bye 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 ส่งจุบ kiss มา